สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทำน้ำพริกผัด กากหมูสมุนไพรนะคะ วัตถุดิบก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ หอมกระเทียมข่าตะไคร้ เอาไป คั่วให้หอมแล้วเอามา บดก็ได้หรือปั่นก็ได้นะคะ แต่ข้าพเจ้าเอามาปั่นให้ละเอียดแล้วก็พริกแห้ง น้ำมะขามเปียก พริกป่น น้ำมันหมู แล้วกากหมูจ้า นี่ไงกากหมูใส่ลงไปเยอะแยะเลยนะคะ เอามาผัดให้หอมจะได้เก็บไว้กินนานๆ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวนำจะออกหวานนิดๆ แล้วก็ รสเค็มถ้าใครชอบเค็มก็ใส่น้ำปลานะคะ ขอบคุณมากค่ะ